ทำไมการให้อภัยตัวเองมันยากนัก การให้อภัยคนอื่นนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากและยิ่งใหญ่ แต่การให้อภัยตัวเอง จะยิ่งใหญ่กว่า แต่ทำไมถึงทำได้ยากนัก ที่พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่า มีพี่คนหนึ่งซึ่งสูญเสียลูกชายไป นานประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะคะ พี่เขาก็ยังรู้สึกเศร้า แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิดนะคะที่ที่ลูกตายไปนั้นมีมีความรู้สึกว่าตัวเองผิด และไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปเพื่อที่จะ ดำเนินชีวิตหรือทำสิ่งใหม่ๆได้ พี่ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะ อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงให้อภัยตัวเองได้ยากจริงๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเรานั้นไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้แล้วนั้นจะเกิดอาการอะไร ก็จะมีความ เป็นทุกข์นะคะ ทุกข์กายทุกข์ใจ บางคนก็ถึงกับเป็นภาวะซึมเศร้านะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า หลายคนบอกว่า มันไม่เห็นด้านหน้ายากเลย การการที่จะลืม หรือว่าไม่ลงโทษตัวเอง ไม่ ทำให้ตัวเองนั้น รู้สึกผิดตลอดเวลา มันไม่น่ายาก แต่สำหรับบางคนแล้ว ยากค่ะ คนทั่วไปนั้นจะมีความรู้สึกว่า ทำไม เราถึงจดจำสิ่งลบๆ จดจำเรื่องไม่ดีไม่ดีนี่ง่ายนะคะจำได้ง่ายมากกว่าเรื่องดีๆ เรื่องดีๆหลายเรื่องเราเราก็ลืมไป แต่เรื่องร้ายๆหรือเรื่องลบๆ เรื่องไม่ดีนั้นทำไมเราจำได้แม่น คือสมองเรานะคะ เป็นส่วนที่จริงๆแล้วคือสมองนั้นแยกกับตัวตัวเรานะคะ สมองเป็นสิ่งที่เอ่อ อยากหรือชอบจดจำความทุกข์ค่ะ ชอบจดจำความทุกข์ความอันตรายต่างๆที่จะมาสู่ตัวเรา เพราะว่ามันเป็นกลไกที่จะปกป้องตัวเราค่ะ เพราะฉะนั้นสมองก็จะจดจำไว้ว่าแบบนี้ทำแล้วไม่ดี แบบนี้ทำแล้วอันตราย แบบนี้อย่าไปเข้าใกล้ นี่คือลักษณะของสมอง เพราะฉะนั้น ไม่แปลกนะคะที่เรานั้นจะจดจำ สิ่งที่ ลบๆได้มากกว่าสิ่งที่ ดีๆ เป็นธรรมชาตินะคะ ใครๆก็อาจจะรู้สึกผิดได้ แต่สำหรับคนที่รู้สึกผิดมากนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้นั้น หลักการนะคะจะเป็นคนลักษณะแบบไหนก็คือจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะเป็นคนที่ทำอะไรก็จะคาดหวังสูงหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบตำหนิตัวเองบางคนก็เป็นคนที่หลายคนเลยนะคะเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงมีความรับผิดชอบเอ่อมีความมีน้ำใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็คือเป็นคนที่รู้สึก เอ่อเขาถึงเขาเขาดีอย่างนั้นไงฮะเขาถึงรู้สึกผิด นี่คือธรรมชาติของคนที่เอ่อ โทษตัวเองนะคะคือให้อภัยตัวเองไม่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้ถามว่าทำไมการให้อภัยตัวเองนั้นมันยากนักนะคะ การให้อภัยผู้อื่นนี่เรามาดูก่อนนะคะการให้อภัยผู้อื่นนั้นจริงๆแล้วก็ยากนะคะยากสำหรับหลายๆคน แต่คนที่จะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้นั้น จะต้องเป็นคนที่มีใจกว้าง สามารถปล่อยวาง ความโกรธความเครียดแค้น ความ คับแค้นใจสามารถปล่อยวางตรงนั้นได้นะคะคือไม่เก็บเอามาคิด อันนี้คือลักษณะของการที่เราให้อภัยคนได้ แต่สำหรับคนที่ จะให้อภัยตัวเองนั้นหมายความว่า ต้องใจกว้างกับตัวเอง ต้องใจกว้างกับตัวเองแล้วก็ ให้อภัยกับตัวเองได้ ปล่อยวางได้ พูดเหมือนง่ายนะคะแต่จริงๆแล้วก็ทำยาก มีตัวอย่างเล่าให้ฟังนะคะว่า กรณีที่คุณพ่อ ถอยรถแล้วก็ทับลูกสาวตัวเล็กๆนะคะตาย เขา รู้สึกผิดมากๆเลย เขาจะต้องก้าวข้าม หรือให้อภัยตัวเองให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตต่อไปได้นะคะหรือเอ่อคุณแม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกชายเป็นของขวัญวันเกิด ลูกชายได้รับไปก็ไปขับเลยค่ะทดลองเลยแล้วก็เสียชีวิต ในวันนั้นด้วยมอเตอร์ไซค์ของขวัญวันเกิดของคุณแม่ แน่นอนนะคะคุณแม่ก็ต้องรู้สึกผิดที่เป็นคนซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ อีกกรณีหนึ่งพี่พี่ของเป็นเป็นรุ่นพี่นะคะของพี่เองเนี่ย เขามีลูกชาย คือมีลูกสาวสามคน คนที่สี่ก็คาดหวังจะได้ลูกชายแล้วก็ได้จริงๆลูกชายนี้ก็ถือว่าเป็นหัวแก้วหัวแหวนทีเดียวนะคะ พี่คนนี้ก็พยายามบำรุงนะคะพยายามทำทุกวิถีทางให้ลูกชายนั้นเก่งฉลาดสูงใหญ่นะคะอาจจะ ให้ฮอร์โมนให้วิตามินหรืออะไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่าในช่วงมัธยม ลูกชายคนนี้ก็เสียชีวิต ด้วยด้วยด้วยมะเร็งนะคะพี่ก็รู้สึกว่า เอ่อ เหมือนกับลงโทษตัวเองนะคะว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าตัวเองนั้นให้วิตามินให้ ฮอร์โมนอะไรมากไปหรือเปล่าทำให้ลูกต้องตายเพราะตัวเอง นี่ก็คือความรู้สึกผิด อีกกรณีหนึ่ง พี่คนนี้นะคะ ลูกชายนะคะก็โตแล้วทำงานแล้ว เสียชีวิตไป เจ็ดแปด เดือนแล้วพี่เขาก็ยังเศร้า เมื่อพูดถึงลูกชายเขาก็จะเศร้า แล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วยนะคะเป็นโรคหัวใจก็ไปหาคุณหมอไปอะไรนะคะก็ก็ไม่หายนะคุณหมอก็ให้กินยาแค่แก้เครียดต่างๆก็ไม่หาย วันหนึ่ง พี่ได้มีโอกาสคุยกับพี่คนนี้ พี่คนนี้ก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องของลูกชาย เขาบอกว่า พี่คนนี้นะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าให้สามีหรือให้ลูกสาวฟังคือเขามีลูกสองคนนะคะลูกชายกับลูกสาวคนที่ตายคือลูกชาย เขาบอกเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลย เพราะว่าถ้าเล่าให้ลูกสาวฟังลูกสาวก็อาจจะเสียใจ เล่าให้สามีฟังสามีก็อาจจะ ว่าหรืออะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แต่ที่เขาเลือก เล่าให้เราฟังอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไว้ใจ พี่เขาเล่าว่า เขานั้นรู้สึกคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใช้คำพูดว่ารู้สึกผิดนะคะแต่เขาบอกว่าวันที่ลูกเสียนั้นลูกมาหาที่บ้านนะอยู่อยู่กับคนละบ้าน ลูกมาหาที่บ้าน เขาแทนที่จะไปคุยกับลูก กลับ ดูหนังซีรีส์นะคะดูหนังซีรีส์ไม่ได้สนใจลูกก็ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกับลูกนะคะลูกก็กลับไป และ คืนนั้นนะคะ ลูกลูกชายก็ขับรถยนต์นะคะอาจจะหลับในหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งเสียชีวิต พี่เขาก็ไปดูลูกที่ โรงพยาบาล ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่นะคะกำลังปั๊มช่วยชีวิตอยู่ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เขาเข้าไป จนกระทั่งเสียชีวิตเขาก็ไม่ได้พี่เขาก็ไม่ได้ไปกอดลูกชาย จนกระทั่งตกแต่งศพเสร็จ จะไปกอดลูกชายก็มีคนที่ ดึงไปทำนู่นทำนี่จนไม่มีเวลาที่ได้กอดลูก จนกระทั่งลูกนั้นก็คือทำพิธีไป นี่คือสิ่งที่ติดอยู่ในใจของพี่เขาพี่เขาให้อภัยตัวเองยังไม่ได้ พูดแล้วเขาก็ร้องไห้นะคะแล้วก็ร้องไห้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยอยากจะมา มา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 พูดเรื่องนี้ให้ฟังนะคะวิธีที่จะแนะนำนะคะอันนี้ก็อาจจะดูเป็น เอ่อเป็นเชิงทฤษฎีแต่ว่าถ้าไปปฏิบัตินะคะก็อาจจะทำให้ สามารถที่จะให้อภัยตัวเองได้นะคะวิธีแรกนะคะหรือขั้นตอนแรกก็คือว่า เราต้อง ทำใจที่เข้าใจตัวเองก่อนนะคะว่าการที่ มนุษย์ทุกคนนะคะเกิดมานั้นไม่มีใครสมบูรณ์แบบ นะคะไม่มีใครที่จะถูกต้องไปหมดทุกคนต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็เรานั้นไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้เลย นะคะเราเราผ่านมาแล้วเราไม่สามารถกลับไปได้แล้วก็ ถ้านะคะถ้า กลับไปนะคะกลับไปแก้ หรือไปทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างกรณีพี่คนนี้ถ้าเขาหันมาคุยมาเอ่อ มากอดลูกมามาคุยกับลูก ลูกยังไงก็ก็ก็ต้องเสียนะคะคือคือมันอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้แต่เขารู้สึกผิดนะคะว่าแทนที่เขาจะได้ใช้เวลาสุดท้าย กับลูกก็ไม่ได้ใช้นะคะ เราต้องเข้าใจว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปแล้วก็ ถ้าเราปล่อยให้สภาพเป็นอย่างนี้สุขภาพกายและใจเราจะแย่ลงนะคะจะทานข้าวไม่ได้จะ นอนไม่หลับแล้วก็อาจจะต้องไปพึ่งยายาบางอย่างก็มีผลเสียนะคะเราอาจจะ ภาวะสุขภาพที่แย่แล้วอาจจะแย่ลงไปอีก แล้วก็ ทางด้านจิตใจนะคะก็อาจจะเกิดภาวะซึมเศร้า อาจจะเกิดวิตกกังวลมีภาวะโกรธนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะไม่ ยอมอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขค่ะก็คือจะลงโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือว่าให้เรานั้นเข้าใจตัวเองก่อนนะคะให้เข้าใจตรงนี้ ถัดไปค่ะคือเรานั้นจะต้อง คือคือหลายคนบอกว่าลืมไปสิ มันมันมันไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องลืมเหตุการณ์นั้นเพราะว่าแน่นอนค่ะสมองมันต้องจำได้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องลืมแต่ เราจะทำอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้ เราก้าวข้ามสถานการณ์นั้นไปได้นะคะก็มีข้อแนะนำนะคะคือเล่า เล่าให้เพื่อนหรือให้คนที่เราไว้ใจฟังค่ะมันเป็นการระบายนะคะ กรณีอย่างพี่คนนี้พี่คนนี้เขาไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลย มันก็ติดอยู่ในใจค่ะ มันติดอยู่ในใจแต่เมื่อเขาเล่าให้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 ตัวพี่ฟังแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะหรือ บางคนก็แนะนำให้เขียนค่ะเขียนความรู้สึกของเรานั้นเขียนลงไปในกระดาษนะคะไม่จำเป็นต้องให้ใครดูนะคะคือเขียนลงไปถ่ายทอดลงไปก็เป็นการระบายความรู้สึกคือเหมือนกับคล้ายๆว่าสารภาพบาปประมาณนั้นนะคะเขียนไปหรืออาจจะหาสถานที่หาเวลาเงียบๆที่อยู่ตัวคนเดียวนะคะ พูดออกมาเลยค่ะพูดออกมานะคะเหมือนกับพูดกับกับคนคนนั้นที่อยู่ ที่ที่ไม่อยู่แล้วนะคะเหมือนกับพูดคนคนนั้นพูดกับเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเล่าความรู้สึกให้ฟังอาจจะมีการขอโทษหรือให้เขายกโทษให้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะหรือถ้าทำไม่ได้นะคะอาจจะต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยานะนี่ก็เป็นข้อแนะนำแล้วก็ อยากจะบอกว่าหลายครั้งนะคะที่ หลายคนคิดว่า จะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้มันคงไม่เกิดแต่จริงๆแล้วมันไม่แน่นะคะ ย้อนเวลาในเหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะ ถ้าย้อนเวลาแล้วไม่เลือกสิ่งนั้น อาจจะแย่กว่าสิ่งที่เราเลือกก็ได้ นะคะอันนี้ก็ก็ให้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 คิดแบบนี้ถัดไปค่ะข้อสุดท้ายคือ เราต้อง ยอมรับและก็รักตัวเอง นะคะคือ เราจะให้คนอื่นยอมรับเรา ไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถยอมรับตัวเอง เราจะต้องรักตัวเองก่อนนะคะเราต้องเริ่มจากการรักตัวเองแล้วก็มองลงไปนะคะในสิ่งที่เรามี ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ ในกรณีพี่คนนี้นะคะพี่เขาก็ยังมีลูกสาว และหลานสาวนะคะตัวเล็กๆนะคะน่าจะสองขวบหรืออะไรนะคะน่ารักมากๆยังมีสามีที่รัก และก็เป็นห่วงเป็นใยเพราะฉะนั้นเรายังมีอะไรนะคะเราให้มองสิ่งที่เรามีอยู่นะคะเรายังมีอะไรอะไรอยู่ เรามองตรงนั้นนะคะแล้วก็ กรณีที่ มีสมมุติว่านะคะให้คิดแบบนี้สมมุติว่ามีเพื่อนมาเล่าให้เราฟังแบบนี้ เราจะบอกเพื่อนอย่างไรคะที่จะให้เขาให้อภัยตัวเอง เราต้องคิดกลับนะคะคิดในมุมกลับ นี่คือสามวิธีนะคะที่ที่อยากจะบอกนะคะและ นอกจากนั้นนะคะ อยากให้เรานั้นรู้จักชมตัวเอง ชมตัวเองให้ได้ค่ะ เออฉันก็ทำกับข้าวเก่งฉันก็ทำแกงนี้เก่ง เออฉันก็สามารถจัดสวนได้ฉันก็สามารถปลูกต้นไม้ให้มันเจริญงอกงามได้นะคะหรือว่าฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ นะคะฉันจัดบ้านได้ดี มีการชมตัวเองนะคะชมตัวเองว่าเออเราก็ทำได้มีความสำเร็จ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ให้เรานั้นขอบคุณค่ะ ขอบคุณสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ขอบคุณที่เรามีสามีที่ดีๆ ขอบคุณที่เรายังมีลูกสาว ที่น่ารัก ขอบคุณที่เรามีหลานสาวที่น่ารักที่ ดู มีเสน่ห์น่ารักนะคะฉลาดนะหรือว่าขอบคุณ ขอบคุณคนนะคะที่เขานั้น ได้ทำอะไรให้เรา ทำให้เขาคนนั้นนะคะเมื่อเขาได้รับคำขอบคุณเขาจะรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมานะคะทำให้คนอื่นนั้นรู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาอย่างน้อยเราก็มีค่าละค่ะที่ทำให้คนมีคุณค่า นะคะเปลี่ยนวิถีชีวิต อาจจะต้องปรับวิถีชีวิตใหม่ เปลี่ยน เส้นทางนะคะเส้นทางการเดินการเดินทาง เปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยน งานอดิเรกนะคะ ไปทำงานที่มันเป็นเรื่องของสาธารณะ นะคะ สรุปนะคะก็คือว่าการที่เรานั้น เกิดมานั้นทุกคนย่อมเกิดความผิดพลาดได้เมื่อพลาดแล้วเราต้องรู้จักให้อภัยตัวเองนะคะ คนที่ยิ่งมีคุณธรรมสูงหรือมีความรับผิดชอบสูงหรือมีความสมบูรณ์แบบยิ่ง โทษตัวเองมากแต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าเราไม่รักตัวเองไม่ให้อภัยตัวเองแล้วใครจะให้อภัยเรา เราต้องเริ่มจากตรงนี้นะคะและก้าวข้ามมันไปให้ได้เพื่อให้ชีวิตนั้นยังคงอยู่เพื่อตัวเราแล้วก็คนรอบข้างที่เรารักสวัสดีค่ะ